สวัสดีค่ะมุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตนะคะเป็นห่วงค่ะเมื่อล่าสุดตลกชื่อดังอย่างคุณโหน่งชะชะช่าค่ะได้มีการออกมาเผยภาพล่าสุดนะคะเรียกได้ว่าซูบผอมจนจำไม่ได้เลยค่ะงานนี้ค่ะเหล่าชาวเน็ตที่เข้ามาเห็นภาพนะคะก็คอมเมนต์กันสนั่นเลยค่ะ เรียกได้ว่าสำหรับคุณโหน่งนะคะเขาเนี่ยก็เป็นตลกชื่อดังแนวหน้าของเมืองไทยค่ะชื่อจริงเนี่ยก็มีชื่อว่าชูศักดิ์เอี่ยมสุขนะคะแล้วก็เป็นนักแสดงตลกชื่อดังจากแก๊งสามช่ามีลักษณะเด่นก็คือตัวอ้วนแล้วก็ศีรษะโล้นนะคะเลยมีการตั้งฉายาให้กับตัวเองว่าตลกซุปเปอร์สตาร์ที่มีน้องชายเนี่ยเป็นตลกแล้วก็เป็นนักแสดงนั่นก็คือคุณนุ้ยเชิญยิ้มนั่นเองค่ะแล้วก็เป็นที่ทราบกันดีนะว่าคุณโหน่งชะชะช่าเนี่ยได้มีการเข้ามาในวงการตลกโดยเริ่มจาก เหมือนมีนักจัดรายการชักชวนเข้ามาค่ะแล้วก็แนะนำให้เต้นหางเครื่องอยู่บนวงดนตรีลูกทุ่งนะคะสอนชัยเมฆวิเชียรอยู่กับคุณสายันสัญญาแล้วก็มีการเริ่มเป็นตลกโดยการแสดงรีวิวหน้าเวทีค่ะจากนั้นนะคะตลกวงสายันเนี่ยก็ได้มีการเหมือนว่ายุบวงออกไปออกมาเล่นคาบาเล่กับครูยนค่ะ Star Wars h a b a l e t Show นะคะออกจากครูยนเสร็จปุ๊บก็มาเล่นตลกคณะซูเปอร์บอยคณะแรกค่ะก่อนหน้านั้นนะคะก็เหมือนมีการอยู่คณะสี่ภาคมาก่อนก่อนที่จะไปคณะชูศรีเชิญยิ้มแล้วก็เหมือนว่าอยู่ต่อกันเรื่อยมาเรื่อยมานะคะจนอยู่คณะตลกเป็ดเชิญยิ้มนั่นเองค่ะจากการชักชวนของคุณหนูเชิญยิ้มนะคะในตอนนั้นเหมือนแสดงในชื่อของโหน่งเชิญยิ้มอยู่ได้ประมาณ2ปีกว่าค่ะต่อมาค่ะคุณหม่ำจกมกนะคะก็ได้มีการชักชวนให้มาร่วมแสดงเป็นนักแสดงรับเชิญในรายการระเบิดเถิดเทิงค่ะทีนี้ ตอนนั้นเนี่ยระเบิดเถิดเทิงอ่ะมันก็อยู่ในบริษัทของ Workpoint นี่แหละด้วยเอกลักษณ์ของคุณโหน่งใช่ไหมคะคือมีศีรษะโล้นเนาะแล้วก็รูปร่างตัวอ้วนๆกลมๆนะคะกับวลีที่เป็นที่รู้จักกันดีในตอนนั้นเหมือนเขาจะติดวลีน่าจะติดปากนะบอกว่าฮ่าฮ่าโหน่งมาแววอะไรประมาณนี้นะคะเลยทำให้คุณโหน่งเนี่ยสามารถแจ้งเกิดเป็นนักแสดงตลกในวงการโทรทัศน์ได้ค่ะแล้วก็ได้เป็นนักแสดงสมทบในช่วงแรกนะคะรวมถึงได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในแก๊งสามช่าในรายการชิงร้อยชิงล้านชาชานะคะอย่างเป็นทางการนั่นก็คือเมื่อวันที่8 กันยายน 2542 เป็นต้นมาค่ะร่วมกับคุณหม่ำจกมกนะคะแล้วก็คุณเท่งเถิดเทิงแล้วก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อมาเป็นโหน่งชะชะช่าค่ะกลายเป็นดารานักแสดงตลกจนถึงปัจจุบันนี้นะคะเรียกได้ว่ามีชื่อเสียงโด่งดังมากๆไม่มีใครไม่รู้จักค่ะเพราะว่าตลกเนี่ยมันก็มีไม่กี่คนใช่ไหมคะแต่คุณโหน่งเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นเพราะว่าด้วยเอกลักษณ์ด้วยอะไรด้วยที่โดดเด่นใช่ไหมคะงานนี้ค่ะต้องบอกเลยว่า ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยอดเป็นห่วงไม่ได้นะคะเมื่อล่าสุดตลกชื่อดังอย่างคุณโหน่งชะชะช่านี่แหละได้มีการเผยภาพล่าสุดมันยังไงดีล่ะคุณผู้ชมซูบผอมอะจนจำไม่ได้ค่ะซึ่งคุณโหน่งชะชะช่านะคะก็ได้มีการออกมาเผยรูปผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะขณะที่ทำงานกับเสียตาปัญญานะคะแล้วก็งานนี้ค่ะเหล่าชาวโซเชียลต่างๆเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ถึงลุคที่เปลี่ยนไปอย่างสนั่นเลยนะบอกว่าหุยคุณโหน่งผอมลงเยอะเลยอะผอมลงเยอะเลยแล้วก็ผมยาวมากผอมมากพี่โหน่งผอมมากก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนแบบสงสัยแล้วก็ตกใจนะว่าทำไมคุณโหน่งถึงผอมไม่ได้ขนาดนี้นะคะก็เลย อดเป็นห่วงไม่ได้ค่ะไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไรด้วยค่ะเขาก็ยังไม่ได้มีการออกมาบอกอาจจะเป็นเพราะว่า ป่วยหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นเพราะลดน้ำหนักหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอติดตามต่อไปค่ะและนี่ก็คือข่าวไว TNews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม